<laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณแม่ FC แฟนคลับทุกท่านเนาะค่ะเนาะ วันนี้ชายเพิ่มจะไปทำบุญกับพี่นาโนเด้อค่ะ ไปทำบุญกับพี่โน แล้วก็จะไปรับขวัญน้องนโมด้วย อยากไปจังเลยครับ ผมไปในคลิปนะครับ พี่ๆครับ น้องๆครับ
ลองชุดก่อนลองชุด เล่นอะไร
พาเดินเลยพาเดิน
ลองชุดลองชุด
ไปแล้วค่ะพี่น้อง
ลองชุดลองชุด
<laughs> โอ้โคกเด้อค่ะ
เดินยัง เดินก่อนเดิน เราเป็นนายแบบเราก็เดินไปก่อน
เดินโชว์แม่แม่โอ้โหเดินโชว์แม่แม่ กอดพ่อกอดมือพอนะ เดินโชว์แล้วโอ้ผมเป็น นายแบบได้ไหมครับแม่แม่ครับ
เฮ้ย เออ ทำไมเอามานี่รองเท้า เอาเท้าเขาเฮ้ย ดูเนาะ
ผมจะเป็นนายแบบได้ไหมครับ พาเดินเป็นนายแบบอีก <coughs> ไม่เอาลูกไม่เอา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 
แม่เดียว
มันเหนื่อยครับอย่าวิ่งแรง
ไหนดูก่อนดิ นายเดียวพี่เนาะ
เท่จังเลย ผมจะไปรับขวัญน้องนาโมด้วยนะครับพี่นาโน มารับเอาผมด้วยนะ
นี่ขาหลังนี่ไม่เอา
วันนี้พี่โนไปทำบุญนะลูก
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาโอ้ไม่เอางอนงอนโอ้
ใช่ไหม อ๋อเออ
งอนงอน ไปจ้ะ เออ โอ้ นายแบบอะไรเงี้ย
นายแบบขี้งอน นายแบบงอนแล้ว นวดนวด
เขาดูเขาก่อน
นายแบบงอนแล้วครับพ่อ
ขานี่ก็เลิกฟัน ขานี่ขานี่ขานี่ เนี่ยยันพ่ออีกยันพ่อ เราเดินเบียดต่อแล้วเหนื่อยนะเหนื่อยยัง โอ้เหนื่อยแค่นี้ก็เหนื่อยโอ้จะไปทำอะไรกินวะ คนนี้คนนี้
พัดเวียงกัน
โอ้ ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว
ระวังหมวกหลุด
เอ๊ขานี่ แน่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 เอาโอ้ ยันพ่อ แน่แน่แน่
ลุกจีน้องเพิ่ม พ่อก็ลุก เอ้ยเอ้ยเออ
เอาลูกเอาแม่ก็ได้แม่ได้ยินแล้ว แม่อู้
แม่ห่วงลูกอยู่เด้อค่ะนุ่น เห็นพ่อโยกลูกอยู่ทางนี้แม่ร้องอยู่ทางนู้นนะคะ ก็นึกว่า พ่อควานทำอีหยังลูกเนาะสิว่า เห็นลูกชายนอนกลิ้งอยู่กับพ่อควานทางปีแม่ทองคูณห้องเด้อค่ะ
ไปลุกขึ้นมา เอาไปกบก่อนเอาไปกบก่อน
แม่ทองคูณร้อง
เป็นดาบเขาจะได้ด้วย มาเดินแบบเดินแบบ
พาเดินแบบ พาเดินแบบอีกแล้ว
มาเดินแบบ
เออเดินแบบอีกแล้ว
เดิน ลุงลุงลุง ค่อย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  ดึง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  เออ
หัดสวัสดีสิเพิ่ม
เดินเลย
เพิ่ม
โอ้
เหยียบรองเท้าพ่อโอ้ผมเหยียบรองเท้าพ่อแล้วครับ เหยียบรองเท้าเจ้าหยุดเลยพ่อหยุดน้ำเจ้าเลย
เดี๋ยวมาให้เล่นด้วยนะ
เหยียบรองเท้าพ่อทำไมเพิ่ม
นี่
เหนื่อยยังครับ ไม่ใช่ชาไม่ใช่ชายเพิ่มเหนื่อยเด้อค่ะพี่น้อง พอ ควานเมื่อยทำงานทั้งวันเลยค่ะ
นุ่มไหม
เป็นไรลูก เหนื่อยแล้วไม่ทำแล้ว ไม่รู้พ่อพาทำอะไรแต่ละวันผมไม่ทำด้วยแล้ว ไม่โอนโซนแล้วเด้อค่ะ อุ้ย
ดมอะไร ฮะ ดมอะไร ดมอะไร
กิน จับอะไรเข้าปากพ่อ
โอ้ ตรงนี้นะ
ดิน
ดิน
เพิ่มกินอะไรเพิ่ม
ทำอะไรฮะ ทำอะไร ทำอะไรวะ ฮะ ทำอะไรบอกพ่อดิ นี่ไงนี่นี่นี่เผยมาได้ขาหลังอีกเนี่ยโอ้
จะแวบ
ไอ้ขาเนี่ยมันเป็นไงขาเนี่ย
จะแวบจะแวบ
ขาเนี่ย ฮะขาเนี่ยมันเป็นไงขาเนี่ย แม่
กินใหญ่เลยลูกกินอะไรอ่ะกินดิน กินยังเพิ่ม
แซ่บบ่ อร่อยไหมครับ อร่อยไหม อร่อยไหมขานี่ขานี่ขามัน เอา ขา
เต้นสิ เต้นเป็นไหมเพิ่ม
แน่เดี๋ยวดิ ขาบ่สูง จริงๆโอ้จับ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  ชนตูดพอชนตูดนี่ แน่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 
ใส่ชุดนี้จะไป
เดินแบบ
ทำบุญกับพี่นาโน
โอ้เหยียบรองเท้าพอเลย
เดินแบบ <laughs> เบิ่งเห็ดเบิ่งเห็ดเพิ่มเอ้ยเพิ่ม
เดินแบบเขาไม่ได้เขาไม่ได้เงยคออย่างนั้น
<laughs> เดินแบบโชว์อะไรโชว์งวง โชว์งวงนะครับ
เดี๋ยวนัวเลย
นี่ อะไรอยู่บนหัวผมนี่โอ้ยเอาออกให้ผมได้แล้ว
เดินแบบต้องหัดใส่ก่อน
ต้องใส่ชุดสวยๆหล่อๆเหมือนพี่โนนะลูก
โบสูงโบสูงโบสูงเนอะนอนลงนอนลงนอนลง อ่ะ นอนลงไปนอนลงไป
ท่านี้สุดยอดค่ะสุดยอด โชว์ให้แม่ๆดู
โบสูงโบสูง โบสูงไป บังเสา action ลองเสา
โอ้ยพ่อดึงได้เฉย พ่อดึงแล้วกินแล้วพ่อเอาออกแล้วพ่อโอ้ยดึงได้เฉยเลย ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ น้องเพิ่มพูน Channel เด้อจ้า สวัสดีจ้า